สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเนื้อหาจากทีฆนขสูตรนะครับ
ค่ะ
เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า บันทึกไว้ตอนที่ท่านอยู่ที่ถ้ำสุกรคาตา เขาคิชกูฏ
ค่ะ ถ้ำนี้ก็อยู่ใกล้ๆเมืองราชคฤห์นะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าคำสอนนี้ให้บทเรียนอะไรบ้าง เกี่ยวกับการยึดติดในความเห็นต่างๆ แล้วก็เราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง ให้ใจเรามันขัดแย้งน้อยลงนะครับ
ค่ะ เรื่องมันเริ่มจากมีปริพาชกท่านหนึ่งชื่อทีฆนขะนะคะ ท่านก็เข้าไปหาพระพุทธเจ้า
ครับ ทีฆนขะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เสนอทิฏฐิคือความเห็นแบบสุดโต่งของตัวเองเลยบอกว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา
สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา
ค่ะ อารมณ์แบบไม่พอใจอะไรเลย ไม่อยากยุ่งกับอะไรทั้งนั้นประมาณนั้นเลยค่ะ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ แล้วพระพุทธเจ้าท่านตอบว่ายังไงครับ คือแค่ไม่ยอมรับอะไรเลย มันก็ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะ
ค่ะ พระองค์ก็ทรงเริ่มด้วยการชี้ให้เห็นความย้อนแย้งในตัวทิฏฐินั้นก่อนเลยค่ะ
ย้อนแย้งยังไงครับ
ก็คือท่านบอกว่าถ้าสิ่งทั้งปวงมันไม่ควรแก่ท่านเนี่ย แม้แต่ทิฏฐิหรือความเห็นที่ท่านพูดเองว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรานั่นน่ะ มันก็ต้องไม่ควรแก่ท่านด้วยเหมือนกันสิ ใช่ไหมคะ ตามตรรกะของท่านเอง
อ๋อ ครับครับ ใช้เหตุผลของเขาเองสะท้อนกลับไปให้เห็นจุดอ่อนเลยนะครับ แต่ว่าทำไมการยึดมั่นแม้แต่ในมุมมองแบบปฏิเสธแบบนี้ถึงยังเป็นปัญหาเลยครับ ดูเผินๆเหมือนจะช่วยให้ไม่ยึดติดซะอีกนะ
เพราะว่าแก่นจริง ๆ ของปัญหามันคือการยึดมั่นนะคะ พระองค์ชี้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอละทิฏฐิอันนึงแล้ว ก็มักจะกระโดดไปยึดอันใหม่ทันทีเลย
อ๋อ ครับ
คนที่แบบละได้จริง ๆ โดยไม่ไปยึดอะไรใหม่เลยเนี่ยมีน้อยมากค่ะ คือการยึดมั่นไม่ว่าจะยึดอะไรมันก็ยังเป็นเครื่องผูกมัดอยู่ดี
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ ถ้ายึดก็คือปัญหาอยู่ดี
ใช่ค่ะ
แล้วพระองค์ได้จำแนกประเภทของทิฏฐิต่างๆ ในยุคนั้นไว้บ้างไหมครับ ว่ามีแบบไหนบ้าง
มีค่ะ พระองค์ก็ทรงจัดกลุ่มทิฏฐิของพวกสมณพราหมณ์ตอนนั้นนะคะ เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ เลย
3 กลุ่ม
ค่ะ เหมือนเป็นแบบว่ากับดักทางความคิด 3 แบบนะคะ 1 คือพวกเอาหมดทุกอย่างหรือสิ่งทั้งปวงควรแก่เรา อันเนี้ยก็จะนำไปสู่ความอยาก ความผูกมัด ความเพลิน การยึดแบบเหนียวแน่นเลย
พวกแรกนี่คือยึดว่าดีหมด ควรหมด
ค่ะ ส่วน 2 คือพวกปฏิเสธทุกอย่างหรือสิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา อันนี้ก็แบบของทีฆนขะเลย
ครับ แบบเจ้าของเรื่อง
ใช่ค่ะ ซึ่งแม้จะดูเหมือนไม่ยึดติดนะ แต่มันก็ยังเป็นการยึดในความปฏิเสธนั้นอยู่ดี แล้วก็ขัดแย้งในตัวเองอย่างที่ว่าไป
ครับ ครับ
3 ก็คือพวกเลือกเอาบางอย่าง บางสิ่งควร บางสิ่งไม่ควร อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของ2แบบแรก
อ๋อ ผสมกัน
ค่ะ ส่วนที่บอกว่าควรก็ติดกับดักแรกไป ส่วนที่ว่าไม่ควรก็เหมือนติดกับดักที่สองแบบอ่อนๆหน่อย
แสดงว่าประเด็นสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับอะไร แต่คือการยึดติดอย่างเหนียวแน่นในความเห็นนั้นๆ ว่ามันต้องจริงแท้แน่นอนหนึ่งเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การยึดมั่นว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าเนี่ยแหละค่ะ คือตัวสร้างปัญหาโดยตรงเลย
เพราะอะไรครับมันสร้างปัญหายังไง
เพราะมันนำไปสู่การมองว่าคนอื่นผิดไงคะ
อืม
แล้วก็เกิดการโต้เถียง การแข่งแย่งกัน ความขัดแย้ง การเบียดเบียนกัน
อืม เหมือนที่เราเห็นกันสมัยนี้เลยนะครับ การถกเถียงกันแรงๆในโลกออนไลน์ที่ต่างคนต่างก็เชื่อมั่นในมุมของตัวเองมาก
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย
ๆ แล้วทางออกสำหรับผู้มีปัญญาหรือที่เรียกว่าวิญญูชนคืออะไรครับ ต้องทำยังไง
ค่ะ เมื่อเห็นโทษของการยึดมั่นแล้วว่ามันนำไปสู่ความขัดแย้งแบบนี้นะคะ ผู้มีปัญญาก็จะละทิฏฐินั้นซะ
ละทิ้งไป
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญคือละโดยไม่สร้างทิฏฐิใหม่ขึ้นมายึดแทนนะคะ นี่คือการสละคืนทิฏฐิจริง
อ๋อ คือไม่กระโดดจากขั้วหนึ่งไปอีกขั้วหนึ่งแต่คือปล่อยวางเลย
ๆ ค่ะ ปล่อยวางการยึดถือนั้นไปเลย
หลังจากชี้ปัญหาเรื่องการยึดติดในความคิดเห็นหรือทิฏฐิแล้ว ทำไมพระองค์ถึงชักนำการสนทนาไปสู่เรื่องกายกับความรู้สึก หรือเวทนาด้วยล่ะครับ มันเกี่ยวกันยังไง
เพราะว่ากายกับเวทนาเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ตรงที่ทุกคนมีอยู่แล้วไงคะ แล้วมันก็เป็นรากฐานสำคัญของความยึดมั่นด้วย
รากฐานยังไงครับ
คือพระองค์สอนให้พิจารณาว่ากายนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ตัวตนถาวรนะ อนัตตา มันไม่เที่ยง อนิจจัง มันเปลี่ยนตลอดเวลา มีเจ็บ มีป่วยเป็นธรรมดา ทุกขัง พอเราเห็นตามจริงแบบนี้บ่อยๆ เนี่ย มันก็จะช่วยคลายความรู้สึกว่าเป็นตัวเราเป็นของเราลงไปได้ค่ะ
อ๋อเข้าใจครับ คือใช้สิ่งที่อยู่กับตัวเรานี่แหละมาพิจารณาให้เห็นความจริง แล้วในส่วนของเวทนาล่ะครับ ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆพวกนี้
เวทนาทั้ง 3 อย่างเลยค่ะ สุข ทุกข์ แล้วก็อทุกขมสุข คือเฉยๆ เนี่ยก็เหมือนกันค่ะ ล้วนไม่เที่ยงนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไป เป็นของที่ปรุงแต่งขึ้นมาตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปควบคุมได้ทั้งหมด
ครับครับ
การเข้าใจความจริงข้อนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
การมองเห็นความไม่แน่นอนแม้แต่ในร่างกายในความรู้สึกของตัวเอง ก็เหมือนเป็นการค่อยๆ ลดฐานที่มั่นของความยึดติดในระดับที่ลึกกว่าความคิดเห็นอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันนำไปสู่อะไรต่อครับการเห็นแบบนี้
ค่ะ เมื่ออริยสาวกได้ฟังธรรมแล้วพิจารณาตามนะคะ เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตนของทั้งกายทั้งเวทนาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย ก็จะเกิดความเบื่อหน่าย หรือที่เรียกว่านิพพิทานะคะ ในสิ่งเหล่านั้น
เบื่อหน่ายในกายในเวทนา
ค่ะ พอเบื่อหน่ายย่อมคลายความกำหนัดยึดติดหรือวิราคะ
อ๋อ คลายออก
ค่ะ พอคลายกำหนัดจิตก็หลุดพ้นหรือวิมุตติ แล้วก็จะเกิดปัญญาหยั่งรู้หรือญาณว่าอ้อหลุดพ้นแล้วจริง
แล้วผลลัพธ์ในวงสนทนาวันนั้นเป็นยังไงครับ มีใครเข้าถึงสภาวะนี้เลยไหม
ๆ น่าทึ่งมากเลยค่ะ ตอนนั้นพระสารีบุตรท่านนั่งถวายงานพัดอยู่ตรงนั้นพอดี
ครับ พระสารีบุตร
ท่านได้ฟังแล้วก็พิจารณาตามไปด้วย จิตของท่านก็หลุดพ้นจากกิเลสละเอียดที่มันหมักหมมอยู่ในใจ ที่เรียกว่าอาสวะนะคะ
อาสวะ
ค่ะ พวกกิเลสที่มันไหลซึมอยู่ในใจเรา เช่น ความพอใจในกาม ในภพ ในทิฏฐิ ในความไม่รู้อะไรพวกนี้ค่ะ คือหลุดพ้นจากอาสวะ โดยไม่เหลือความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปาทานต่อไปเลย
โอ้โห พระสารีบุตรบรรลุธรรมในขณะนั้นเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก แล้วทีฆนขะล่ะครับ คนที่มาถามตอนแรกเลย
ทีฆนขะเองท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรมหรือธรรมจักษุนะคะ
ดวงตาเห็นธรรม
ค่ะ คือเกิดปัญญาเห็นความจริงพื้นฐานเลยว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมชาติ
อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้ท่านสิ้นสงสัยในคำสอน แล้วก็ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ จากคนที่ยึดมั่นในทิฏฐิแบบสุดโต่งมากๆ กลายเป็นผู้เข้าใจธรรมะ
ค่ะ
เพียงแค่จากการรับฟังแล้วก็พิจารณาตามความเป็นจริงของกายกับใจตัวเอง สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ การเท่าทันความยึดมั่นในความคิดเห็นของเราเอง แล้วก็หันมามองความจริงที่ไม่เที่ยงของประสบการณ์ตรงของกายของใจเรานี่แหละ
ใช่เลยค่ะ เป็นบทเรียนที่ทรงพลังมาก ๆ เรื่องการปล่อยวางความยึดถือแม้แต่ในความเห็นที่เราแบบเชื่อมั่นมาก ๆ เลยก็ตาม การเข้าใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย คือประตูสู่ความสงบจริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่า การที่เราตระหนักว่าแม้แต่ความคิดเห็น หรือความรู้สึกแรงกล้าของเราเองในขณะนี้เนี่ย มันก็ล้วนไม่เที่ยงแท้ มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไอการตระหนักรู้แบบนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เราจัดการกับความขัดแย้งในใจเรา หรือว่าลดทิฏฐิ ลดความยึดมั่นถือมั่นในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง